สู๊สบายดีดเฮ้ย <c oughs> เราสร้างกับสก็บเครื่องพี่นอ้องทางกับพนักงานเฮ้าท่านสตาฟนพี่น,อนอ้องเนาะตอนนี้กำลังพักคอนไปพี่นอ้องเรื่องบรรยากาศพุ่นละอยู่ทางพุ่นละทางเวทีเฮาพ,พุ่นละไปพี่น้อง วันไหนมีคูณเป็นเด็ดเด่วมวนบพราะมาบานเพิ่นม,มวนหลายเนาะโอ้เป็นองเป็นตอนรับครับสู่ยังดีอยู่ทางบ้านล้มคลื่นที่ไม่ไม่มีสัมพันธ์ที่ดีเพราะสันเถาะทางดีแล้วจะหันเสือหันเป็นนิดเดียวนี่แหล้วใครเนี่ยเขาเมื่อยหมดเลยเอาอีกหันนึงอยู่ว,าาว่าหูสนเก็บเครื่องบัวหันตอนนี้คนวัวกำลังเก็บเครื่องหมางเครื่องเก็บเครื่อง แต่ว่าก็ยังมีสว่านมารังให้กำลังใจน้อพี่น้องเนาะเมื่อวาในเพิ่นก็มาให้กำลังใจตอนตั้งเครื่องมันนี้เพิ่นก็มาให้กำลังใจอีกเท่นนึงเออแล้วกำลังเก็บเคร่องกะเ้าวที่ใหญ่ไปน้องลำจันกูเล่าเป็นน้องเด้อบันี้เก็บเครื่องแรกก็ใหญ่ไปน้องลำจันกูละแล่ะเก็บขยะเก็บยังไหวยเพิ่นเนาะงพี่น้องเ,งเนะงานนะ งานนี่นนพนมีอยู่ปนอย่งนแต่ว่าเฮากัเก็บเองนี่แะก็สิได้เก็บเองล่ละกำลังเข้มขนมือนีคือสิได้เดินทางได้เศ้าเลยวี้พองเนาะพัวะว่างโตต,ตววั้ก,เกเ็เก็บจ่เศ้ามือนีโตวิธีเครื่องวิธก็เก็บต่เศ้าเนาะเนาเก็บหำเก็บ เึป็ปลาตกเนหองน้ำผสมซิเลียลนี่องน้ำเก็บนน้องจันเล็ีเร็เอาไปจันมาถนอมว่าคนไปเนี่ยคือแบบที่เอาตู้ขึ้นเอาตู้ขึ้นนี่หนองนอออเดอร์แปะนอน้มันหนักไปหนองน้ำมันตองเลย เท่าคนัะผูม้างลุ่มกระมังสมุนีคือสิเดไปไตเต้นเนาะพี่น้องเนาะพ่ากับสิบไปน้องรำจันพลหลักพี่น้องสิเดไปงมหอยคือปีนั้นเน่ะแสบเลยเนาะกุ้งหอยมาตมก็ว่าแสบแสบเจบังหวะไปไปจมเดี่ยวปีนี้ก็สิเดไปให้เขาหันลักปีนี้ก็ได้ก็อนุภาคที่ผลหรือสิงมหอยเอานเนี่ยเมื่อหนังก็มีเออโอ้ยเอาเลย,อยเอาเลยเอาเลยเ,เลย ดนล่ากันนะทั้งดนล่ารทั้งบาทเนาะเราฝากคนสุนเจยพี่น้องตังนี้ถึงกัสิบปด้ไม่เจออะนเลยี่น้องแต่ขึ้น้ำสเวดูน้องมากำลังี่นอนวาเขาดูขึ้นมายิงมาส ท่านจะพาพระกระเอิญเราพี่น้องเราไปกินข้าวเสายวัดพี่น้องป่ะพี่น้องไปเด้อพาพี่พาน้องไปนะเจ้าเจ้าพาพระกระเอิญไปเอาพระเข่าพี่น้องเนาะโอ้ยดีเลยพี่น้องมาบ้านเพิ่นเพิ่นกันให้พระเข่ามายอมมายืนเนะพี่น้องเนาะหมดละพี่น้องเจ้าภาพเพิ่นเอิญไปเอาพระข่า จังหันเราพี่น้องเนาะโอ้มูอนิค่ะเพิ่นสิ่เลี่ยมยันเพิ่นนั่นละเพราะเขาจังหันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเราพี่น้องพามาพี่น้องมาเบิ่งโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาพระเขามายอมมายืนทางนี้อ่าท่านพี่น้องต่นเส้าเพิ่นทำบุญกินข้าวสามัคคีอยู่วัดนีินะเนาะพี่น้องเนาะตรงแผนพลังงานเฮาคอยเฮาเพิ่นมาเอาก็เลยได้มาเอาน้ำเพิ่นเราพี่น้องเนาะเพิ่นเอาให้โอ้ใจดีพี่น้องมาบ้านเพิ่น คะเลีเ้ยงเลื้อยเขืออิ่มนะพี่น้องนะเนาะดีละจะมีผู้เฒ่าผู้นุม่มคนมีอายุแน่แล้วกเมีผู้สาวแนี่ยหรือเปล่านี่เยาวชนนังน่งดนะูเนาะเป็นใจเลยลงท้าบุญนะพี่น้องเนาะหอดท่านเสวนาเรี่ยวเลยไปดูการ ตีตอนนี้เราอ <c oughs> ยู่ศาลาพี่เยาวชนมี6น,น,น,นี่พี่น้องเนาะลงพื้นลงมาใส่บาตรบานเพิ่นใจดีพี่น้องใจดีเพิ่นก็นมี่พระเขาไม่มายืนเลี้ยงเหลือเกย์ิ้มทุกวันทุกวันแลหล่ะพี่น้องเนาะออกมาเลยแม่หายใจว่าแล้วนะพี่น้องกลัาอย่างนงะ ที่ม่านเราเรากำลังกินเขาก็ได้ะะย,ย้อนเพิ่อนอีกแล้วพี่น้องได้ย้อนเพิ่นได้ย้อนเจ้าภาพเพิ่นนะพี่น้องเนาะมามาได้อสุขสุขคนมากินขอน้ำแข็งบันเนยมาเดินคนขาเด้อมาเดนมาเด้นาเดินกินกินกินไอ้เบื้องข้างนั่งกินเนี่ยข้าง เหนื้อยแ่บเนื้อแซ่บนี่เนื้อยมีหลับซีใช้แล้วเป็นเนื่อมีหลับซีนมีหลายอย่างสู้คนจันทร์เราพี่น่องเนาะเป็นใจดีหลายกินข้าวน้ำกันทร์เพี่น้องเนาะกินแล้วจะเก็บเกี่อวแล้วก็สุดเดินทางไปน้องลำจันทร์เพล่ะเราพี่น้องเนาะมาสู่ที่สู้น้องไม่ยั้งเลยนะ กะซนี่กันตัวดีเนี่ยไ่จเนยังนุ่่้ไยิ้ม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 ยไปมัดยังก็ได้มันแสบน้พี่น้อนกินข่าตอนเสายิ่มมีแห้งไรกินเลับุละนาะพี่น้อนก็ไปเก็บเกลืองแล้รกเตรียมออกเดินทางไปน้องลำจันทีเจ็ดที่ไปน้องนาะจังสีได ที่เจ็ดสิบแปดนัืนสิได้เสกคือบุญแข่งเฮ่อหน่องพี่น่องบุญแข่งเฮ่ออยู่พุ่นละอยู่ทา้งน้องลับจันพุ่นละน้องพี่น้องก็เกิดจากน้องจันก็ษิญใหญ่มาใส่บานตาแล้วเก่าวัดศักดิ์สิทธิ์เนี่ยน้องพี่น้องวันที่สิบเอ็ดเดินพี่น้องเด้ออยู่หันเด้อเอากินข้าวอ่าเดี๋ยวกินเม่ได้ย้ำนี่งทักหนี่ อาหารนีพี่น้องโอ้หนึ่งปลาปลาเนาะพี่น้องเนาะเอาเลยเอาเลยนี่กันหนึ่งปลาเนอะเนาะโอ้เจ้าภาพเป็นเลียงเลือะก็อิ่มเนาะแม่เลียงเลือะก็อิ่มมาเต้มือม่าไปเพิ่นก็มาเลี้ยงอยู่เลยเนาะเพิ่นมาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เพคนกเ็เล he wow, oh, ี้ยงเขาเลี้ยงน้ำเขาน้อน้อโอ้จะภาพคนใจดีหลายเคนมานั่งให้กำลังใจหลายคนอ้าเอาเลยเอาเลยจะน้อยจะน้อยองค์กรคนให้กำลังใจทุกหมู่ทุกบวนคนมานั่งกำลังใจโอ้ยน่าสนานอ่ะหลุดลามหลายเมื่อคืนนี่ก็ปันตัวคนมากอ่ะเห็นแน่เลยแน่เพจบุ้งเลยนะอ่ะนั่นพี่น้องคลิปนี้ก็จะเอาไว้สำหนี่สัก่อนน้องน้อง พี่น้องคลิปนี้ก็เซลล์รูปไว้ซ้ำนี่ฝากไปทุกหม่องทุกบอลว่าฝั่งลาวฝั่งไทยมีคนกับทอมมอนอยู่ต่างประเทสพี่น้องนะคลิปนี้เซลล์รูปไว้ซ้ำนี่จะเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบ,สบายดี